ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แรชฟอร์ดทำแฮตทริก 5 ประเด็นน่าสนใจหลังแมนยูลงซ้อมนัดล่าสุด หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมกลับไปยังโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะเพื่อลงซ้อมแบบแบ่งทีม 11-11 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พวกเขาก็กลับมาซ้อมที่ศูนย์ฝึกแคริงตันเช่นเดิม ซึ่งความจริงแล้วพวกเขามีคิวอุ่นเครื่องกับทางสโต๊กซิตี้แต่ถ้าว่าเกมกระชับมิตรดังกล่าวนั้นถูกยกเลิกไปทำให้โซชานั้นเลือกที่จะซ้อมแบบแบ่งทีมกันอีกครั้ง เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจหลังการซ้อมในครั้งนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเริ่มจากข้อที่ 1 กันเลยนะฮะ ทีมมาติสคว้าชัยเฉยเลย นี่ถือเป็นครั้งที่2ที่แมนยูนะผมได้ซ้อมแบบแบ่งทีม 11-11 หลังจากที่เคยซ้อมกันมาแล้วที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้มีการยืนยันว่านักเตะคนใดอยู่ฝั่งไหนกันบ้างนะฮะ แต่ทางเนมันยามาติสก็มาโพสต์รูปภาพที่ถ่ายรวมกับทีมฝั่งเสื้อทีมเหย้าอย่างเดียโก้ดาวโรดแบนนอนมินเรียน โอเดียนนิกาโร เจสซี่ลินการ์ด มาคัสแรชฟอร์ด พอลป๊อกบา แฮร์รี่แม็กไกวร์และก็เมสันกรีนวูดพร้อมกับเขียนแคปชั่นมาว่าทีมของเขาเป็นฝ่ายชนะจ้าขณะที่บรูโน่เฟอร์นันเดสที่อยู่อีกฝั่งก็มาตอบกลับนะฮะมาติสมาว่ายอมปล่อยให้ชนะเพราะอยากให้มาติสมีความสุขสำหรับเกมภารกิจถือเป็นสีสันที่น่าสนใจสำหรับการซ้อมในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 ก็จะเป็นแนวรับตัวเลือกอื่น โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกเตอร์ลินเดเลิฟเป็นคู่หูกองหลังที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามนารกอมโอเล่กันสุชานะผมยังมองหาตัวเลือกใหม่ๆในแนวรับอย่างเช่นการจับอาร์เซลโตเซเว่คู่กับแม็กไกวร์ในการซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานอกจากนี้เราได้เห็นเอริกไบยี่และก็วิกเตอร์ลินเดเลิฟยืนเป็นเซนเตอร์คู่กันอีกด้วย นั่นแสดงให้เห็นมาว่านะฮะแม้ว่าแม็กไกวร์และก็ลินเดเลิฟจะเป็นคู่กองหลังตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมแต่โซชาก็พยายามทำให้มั่นใจมาว่าทีมพร้อมมีตัวแทนเมื่อเขาต้องการ ต่อมาเป็นข้อที่ 3 แรชกลับมาแรงอีกครั้ง โดยมาครับแรชฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังและก็พลาดลงสนามตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในตอนแรกหลายคนคาดกันว่าเขาจะอดลงเล่นในฤดูกาลนี้แล้ว แต่ทว่าเมื่อลีกเลื่อนการแข่งขันทำให้เขามีเวลาพักฟื้นร่างกาย กลับมาฟิตเต็มถังกันอีกครั้ง และในช่วงการฝึกซ้อมที่ผ่านมาก็ได้รับคำชมจากบรรดาสื่อและก็โซชาอีกต่างหากครับโดยบรูคชอออกมายืนยันมาว่าแรชฟอร์ดนั้นทำได้ 2 ประตูในการซ้อมแบบแบ่งทีมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และนอกจากนี้ยังมีแฟนบอลรายหนึ่งแท็กข้อความไปหามาครับแรชฟอร์ด โดยเขาได้บอกว่าเขาเป็นคนทำแฮตทริกในเกมที่อุ่นกันเองในแมตช์ล่าสุดจริงหรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ตอบด้วยอักษรแต่เป็นอิโมจิใบหน้ากระพริบตาแทน นั่นหมายความว่าน่าจะเป็นความจริง เจ้าตัวยังถือเป็นความหวังในแนวรุกของทีมในฤดูกาลนี้อยู่ และการที่เขาซ้อมได้ดีขนาดนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะ ซึ่งปีศาจแดงในการทำภารกิจ 9 นัดที่เหลือของภารกิจนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 ก็จะเป็นอิเกโรสานต่อความฮอช เกือบจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วนะผมแต่สุดท้ายแมนยูก็สามารถบรรลุข้อตกลงกับทางเซี่ยงไฮ้กินแรนเซินหัวเพื่อขยายสัญญากับทางเจ๊รัศมีแขคนนี้ออกไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2021 โดยหัวหอกวัย30 ปีคนนี้แฮปปี้มากๆเลยนะที่ได้อยู่กับทีมในฝันของตนเองต่อไปและเจ้าตัวก็หวังจะทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องเหมือนช่วงก่อนหยุดการแข่งขันส่วนในการซ้อม2ครั้งที่ผ่านมาอิโกโรคนนี้ก็สามารถยิงไป2ประตูในการลงซ้อมแบบแบ่งทีมที่โอลด์แทฟฟอร์ดจากการยืนยันของบรูคชอนะฮะขณะที่วันอังคารเขาก็อยู่ในทีมที่ชนะอีกด้วยมาเราดูกันว่านะผมเขาจะเป็นส่วนสำคัญที่จะพาทีมคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะลุ้นอุ่นเครื่อง โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องยกเลิกเกมอุ่นเครื่องกับสโต๊กซิตี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากไมเคิลโอนิลผู้จัดการทีมช่างปั้นหม้อนั้นติดเชื้อโควิด -19 ทำให้พวกเขาเปลี่ยนมาลงซ้อมแบบแบ่งทีมที่สนามแคริงตันนั่นเอง แต่ผีแดงก็มองหาโอกาสที่จะอุ่นเครื่องเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนศึกบิ๊กแมตช์กับทางสเปอร์ในสัปดาห์หน้าโดยล่าสุดมีข่าวมาว่าในวันศุกร์นี้ปีศาจแดงจะมีแมตช์กระชับมิตรกับเวสต์บรอมวิชรองจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนี่อาจจะเป็นแมตช์ที่ทดสอบว่าลูกทีมของโซชานั้นพร้อมมากขนาดไหนสำหรับการรีสตาร์ทลีกก็เป็นได้และผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึง 5 ประเด็นร้อนหลังเกมอุ่นเครื่องนะฮะที่แมนยูนั้นก็ไม่ได้ไปนะผมแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มาซ้อมกันเองที่สนามแคริงตันนั่นเอง ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าทางแมนยูของเรานั้นจะโหดจัดประหลัดบอกไหมเพราะว่าทางแฟนๆอยากเห็นฟุตบอลของแมนยูนั้นลงเล่นเต็มแก่แล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูร่วงที่ 6 เฉยเลยซูเปอร์คอมทำนายอันดับพรีเมียร์ลีก เซฟไว้ดูจะแม่นหรือเปล่านะฮะเมื่อซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงว่าอันดับพรีเมียร์ลีกโดยแชมป์จะเป็นของลิเวอร์พูลแบบไร้ปัญหาแต่แมนยูจะร่วงไปอยู่ที่ 6 เฉยเลย โดยทาง Sporting Index บริษัทรับนำที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะหาอันดับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019-2020 นี้ ก่อนที่จะกลับมาเตะกันอีกครั้งในวันพุธที่ 17 มิถุนายนนี้หลังหยุดไปนานกว่า 3 เดือนเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง โดยผลการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นแชมป์ด้วยการเก็บไปทั้งหมด 99 คะแนน ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ 80 คะแนน ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ได้อันดับที่ 3 นะผมที่ 70 คะแนน และเชลซีได้อันดับที่ 4 มีทั้งหมด 63 คะแนน ขณะที่แมนยูจะหล่นตุ๊บไปอยู่อันดับที่ 6 โดยนะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะแซงชนะไปแค่แต้มเดียวเท่านั้น ส่วน 3 ทีมตกชั้นก็คือแอสตันวิลล่า นอริชซิตี้ และก็วัตฟอร์ดนั่นเองโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะไอ้เครื่องบ้านี้มันอยู่ไหนกันแน่ครับผมบอกผมหน่อยสิผมจะไปจัดการมันเลยนะครับโอ้โหมาทำนายว่าแมนยูนั้นหล่นตุ๊บมาอยู่อันดับที่ 6 เฉยเลยเขากำลังจะไปลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันอยู่นะครับโอ้โหบ้าจริงๆเราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สื่อแฉแมนยูก็ยื่นซื้อแวร์เนอร์แต่แห้วเพราะเหตุนี้ โดยสื่อดังในเยอรมนีออกมาแฉมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวจิโมแวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของทีมแอร์แบบไรซิกแต่ต้องแห้วเพราะว่าเชลซีนั้นให้ค่าเหนื่อยมากกว่าซะอีก หลังจากที่มีข่าวมาว่าจิโมแวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของทีมแอร์แบบไรซิกเตรียมจะย้ายไปร่วมทีมเชลซียักษ์ใหญ่ของศึกฟุตบอลอังกฤษด้วยค่าตัวประมาณ 53 ล้านปอนด์นั้นล่าสุดสื่อดังของประเทศเยอรมนีอย่างสกายเยอรมนีก็ได้ออกมาแฉมาว่ายังมีอีกหนึ่งทีมที่ต้องการตัวจิโมแวนเนอร์คนนี้เช่นกันแต่สุดท้ายก็ต้องแห้วไปนั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ระดับเมืองผู้ดีนะฮะ โดยตามข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะจ่ายค่าสัญญาประมาณ 53 ล้านปอนด์เช่นเดียวกับเชลซีแต่เหตุผลที่ผีแดงต้องพลาดตัวนั้นก็เพราะว่าจ่ายค่าเหนื่อยให้น้อยกว่าสิงห์บลูเท่านั้นเอง โดยมีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยื่นค่าเหนื่อยไปให้กับจิโมแวนเนอร์ประมาณสัปดาห์ละ 140,000 ปอนด์ซึ่งน้อยกว่าเชลซีที่ทุ่มให้ถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นจึงทำให้ตัวนักเตะเองอาจจะตัดสินใจเลือกเชลซีก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเวลานี้ยังไม่มีสื่อไหนนะผมออกมาการันตีมาว่าแวนเนอร์นั้นได้ย้ายจากแอร์แบไลป์ซิกไปร่วมทีมเชลซีอย่างเป็นทางการเพียงแต่มีแนวโน้มสูงที่จะปิดดีลกันได้เท่านั้นเองเพราะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันไปหมดแล้ว ซึ่งหากติโมแวนเนอร์ได้รับค่าเหนื่อยที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 8 ล้านบาทต่อสัปดาห์จริงนั่นทำให้เขาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากเป็นอันดับที่ 2 ของทีมต่อจากเอ็นโกโรกองเต้ที่รับอยู่ประมาณ 290,000 ปอนด์หรือประมาณ 12.47 ล้านบาทต่อสัปดาห์เท่านั้นเองครับโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะสื่อก็แชร์เลยว่าแมนยูก็ยื่นซื้อแวนเนอร์แต่ก็แห้วเพราะเหตุนี้นี่เอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฮากิฟเผยนักเตะแมนยูเกือบจะฟาดปากกันในนัด UCL 2008 โดยอดีตกองกลางปีศาจแดงเผยเกือบนะฮะยกพวกตีกันเองก่อนเกมชิงดำถ้วยยุโรปปี 2008 ร้อนถึงหูเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้องเข้ามาตบบ้องหูกันเลยทีเดียว โดยทางโอเว่นฮากรีฟอดีตมิดฟิลด์ของแมนยูนะผมเผยมาว่าพวกเขาเกือบตีกันเองซะแล้วระหว่างลงซ้อมทีมสุดท้าย ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 กับเชลซีแต่ดีที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเข้ามาห้ามได้ก่อน โดยทางปีศาจแดงนะผมครองเจ้ายุโรปสมัยที่ 2 ในยุคของเฟอร์กี้หลังโดนจุดโทษเอาชนะสิงห์บลูแบบสุดระทึกแต่ก็ไม่มีใครนะผมรู้เลยว่าพวกเขาเกือบมีเรื่องกันเองในก่อนวันแข่งขันเพราะทุกคนต่างเอาจริงเอาจังกับชัยชนะไม่เว้นแม้แต่ในสนามซ้อม โดยเขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องพูดหรอกนะเขารู้อยู่แล้วว่านักเตะทุกคนนั้นพร้อมอยู่แล้ว ฮากริฟได้กล่าวผ่านทางบีอิงสปอร์ตนะฮะหลังถูกว่าเฟอร์กี้คนนี้พูดอะไรเป็นพิเศษก่อนเกมนั้นไหม โดยเขาได้บอกว่าผมจำได้ว่าเราซ้อมกันในสนามที่มอสโกในวันแข่งขันเราที่แบ่งเป็น2ทีมเกือบตีกันเลยนะเพราะการลงทีมนั้นเข้มข้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทีมหนึ่งแพ้ทุกคนเอาแต่บ่นกันเองเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ต้องเข้ามาห้ามปรามมันเป็นแบบนั้นแหละครับทุกคนเอาจริงเอาจังกับชัยชนะของพวกเขา นี่ก็เป็นการพูดของทางฮากริฟนะฮะที่บอกว่าครั้งหนึ่งเขาจำได้ว่าแมนยูนะผมซ้อมบอลเนี่ยดุมากเกือบตีกันเองเลยทีเดียวโอ้โหงานนี้ถือว่าเป็นการเอาจริงเอาจังที่สมเหตุสมผลและก็ได้ผลชัยชนะอย่างที่เขาต้องการจริงๆเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อยากมานานแล้วโซชารั่นแมนยูพร้อมจะกลับมาลุยเกมที่เหลืออยู่แล้ว โดยนายโรมโอเล่กันโซชานะผมกุนซือของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวถึงการเตรียมตัวนะฮะในการลงสนามในช่วงเกมที่เหลือของซีซั่นนี้ซึ่งพวกเขาจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเกมแรกจาก 9 นัดที่เหลือตามการรายงานจาก ManU.com นะฮะ โดยยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 45 คะแนนจากการลงสนามทั้งหมด 29 นัดมีแต้มห่างจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งด้วยการออกไปเยือนไก่เดือทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะผมทีมอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนโดยผู้จัดการทีมหน้าทารกคนนี้ได้กล่าวถึงความพร้อมในการกลับมาลงสนามอีกว่า เราเฝ้ารอคอยการลงสนามนี้มานานแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้กลับมาลงเล่นกันอีกครั้งในเร็วๆนี้เราต้องซ้อมกันให้ดีขึ้นกว่าเดิมและกลับสู่เกมของเราทุกคนรู้ว่าเราต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดและต้องมีสมาธิอีกด้วยเรารู้ว่ามันเป็นเกมที่สำคัญของทุกคนนะเราเจอกับเชลซีในเกมแรกของฤดูกาลนี้ซึ่งผมมั่นใจมาว่านักเตะของเรานั้นจะเล่นกับสเปอร์ด้วยความคิดที่ว่าเราจะไปที่นั่นเพื่อเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมโซชานะผมได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ แต่ว่างานนี้อย่ากดดันกันมากนะครับเราดูผลงานกันแล้วกันนะฮะว่าจะออกมาเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ